ห้าสี่สามสองหนึ่ง action เอ้าสวัสดีครับพี่น้องครับของรักกอไข่ครับพี่น้องครับผมอยู่กับฮ้อยขวัญคอกควายอาราดานะครับซำสูงคือเก่านะครับห้อยสวัสดีห้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงห้อย
เป็นเป็น
เสียเสียไม่ตีมือนี่
โกบ่
เสียทีให้ให้เบิ่งชัดๆเนี่ยเสียเจ้า
งามบ่ อือ
โอ้แน่นอนแน่นอนนอนเสียเจ้าเลยนี่ตีช่องข่อย
นี่ดิ
ตีเจ้าเขาไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปข่อยนะห้อย
ฮะ
ไม่ใช่รูปข่อยนะ
รูปเจ้า
เออ
เอาเอาตัวนาซะ
ตัวหนาตี
สร้างอีกอยู่
โอ้นี่เสียนะครับเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วดิ
นี่ตีเสีย
ใกล้เบิดแล้ว
อันไหน
เสีย
เสียสิเบ้เจ้าแจก
ผู้นี้ก็ขอผู้นั่นก็ขอเอ้ยจากสิวางใด
เออ
แถมไปย้อนหลังก็มีบางหันเพิ่นมาปิดเอาหน้าคอก
ก็แถมเสียไป
เพิ่นซื้อไปตัวหนึงแล้วเพิ่นเอาอีกตัวหนึง
ครับ แถมเสียได้ตี
สองตัวเลยห้อยตัวบางหันท่านได้ได้เด้บัด
เสียเนี่ย
นี่ให้เพิ่นสองตัวบาดนี้
เอา ก็เสียเจ้าเสียจะห้อยไป
เพิ่นซื้อสองตัวแล้วแม่
ตี เอาเจ้าจะได้กำไรบ่ละห้อยไปนี่
ได้บ่ได้ก็แถมไปโลดครับถือว่า
โอ้แถมไปแถมไปเนาะ คืนกำไรให้กับลูกค้า
สมนาคุณ เออ
เออคืนกำไรให้กับลูกค้าแต่ว่ามื้อนี้มาใหม่ได้ห้อยซื้อไหมซื้อไม้ใหม่แล้ว
ประมาณนั้นล่ะ อันไหนไหม ไม่ก็ไม่ดิไม่ก็ไม่ดิ
<laughs> เอาเพื่อสิได้อรรถรสในการฟังเนาะห้อยเนาะ
แมน
ญาติพี่น้องรำคาญ
อืม
เออเวลา
ครับ
อ่าครับเออครับครับครับนี่ไหม เวลาเวลามันถ่ายเนาะครับเนาะพี่น้องครับเสียงมันบ่ดีก็เลย เพิ่มจักหน่อยนะครับเพิ่นจะได้ฟังแบบ
อืม กะ สิค่อยปรับปรุงแก้ไขไปก็สิดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยล่ะแหม
มาปรับ ปรับปรับปรุงแก้ไขไปต่อไปก็จะซื้อกล้องได้บัดนี้
ซื้อกล้องนี่บัดนี้
อันละแสนกว่าเพิ่นว่า
วันนี้ก็สิจ้างอิหยังก็
พิตตี้
<laughs> โอ้มันบ่ได้มีเงินหลายมันบ่แม่นกองไทย
ติ ติ
อย่าเว้าไปโอเวอร์ได้เจ้า
ว่าพิว่าเป็นใจพิตตี้เนาะ
เอา
เอาแม่แรก
แม่แรก
แม่แรกแหกหมันเนาะห้อย
แม่ที่หนึ่ง
แม่ที่หนึ่งเนาะครับพี่น้องครับ เอา สูงเท่าไหร่ห้อยแม่นี่
หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบ
อืม
เนาะครับร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อแม่นี่เด้อนะครับประมาณเนาะครับเอามึงหน้ามึงตาก่อนห้อยเนาะ
ประมาณประมาณ เบิ่ง
มึงหน้ามึงตาก่อนนะครับ
หูก็หยัง
หู้ก็อย่างละห้อย
ก็หูหูเพิ่นหูไหม
ก็หู้นี่ละตี ก็หู้นี่ละ
ก็หูนี่ล่ะนี่
นะครับเอา มีลูกจากตัวแล้วครับประมาณเบิ่งให้เพิ่นเขานี่เพิ่นมันจะตัวแล้ว
เจ้าของเพิ่นว่ามันมีสามตัวแล้ว
ครับมีลูกมาสามตัวแล้ว
ว่า
เนาะครับ
เพิ่นว่าเด้
เพิ่นว่าเด้
คือสามตัวแล้วมันบ่ใช่เฒ่าลูกๆเพราะว่าควายอายุ หกปีหนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่า
มีลูกมาแล้วสามตัว
ครับ
นะครับ
สิเบิ่งเขามันก็เบิ่งบ่ได้มันบ่แม่นดอก
เอาท้องเพิ่นนี่จังไดเป็นไดห้อยวันนี้ท้องเพิ่น
ท้อง
ท้อง
ท้องเจ็ดเดือน
ตอนนี้เป็นท้องเนาะ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนกับ
เพิ่นโคมโต
ผมโต
แม่น
ผสมโตมาเนาะห้อยเนาะ
โคมโต
ผมโตกับผมโตเนาะ
โคมโตพอพอพัน
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจำซื้อบ่ได้
ประมาณ โอ้คมโตมาเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่ได้บ่
มันก็โตใหญ่ในลูกแม่จึงจ้างเชิงสองพันพุ่นเพิ่นว่า
โอ้มันจ้างซื้อเป็นปืนรับจ้างอีกเนาะ
ครับ
มือปืนรับจ้างยังสีน้อยเนาะ นี่เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเนาะครับ นี่เด้อพี่น้องอยู่นิ่งนิ่งฮู้นะครับบ่ต้องเว้า
ฮู้ นี่ล่ะ แม่บอก
แม่บอกแม่พันธุ์
เอาไปไว้เป็นแม่บอกสำหรับผู้ที่ผู้ที่สิเลี้ยง ที่
ผู้ที่อยากเลี้ยงเนาะ
ผู้ที่สิเลี้ยงอีหลีแล้วก็สิพัฒนาอีหลี
เพิ่นท้อง
แม่นครับคือว่าเอาเป็นแม่บอก
ท้องอ่างท้องอย่างแล้ว โอ้แม่บอกแม่
เพราะว่าเพิ่นสามารถที่ให้ได้ลูกอีกหลายตัว
ครับ คือ
เป็นหยังคือว่า เจ้าคือหูจักฮ้อยพันธิว่า
ครับ
เพราะว่าควายนี่มันสิสุดลูกนี่สิบกว่าโตพุ่นเด้ครับ ถ้าแม่นถ้าดูแล
เป็นสิบ ถ้าบำรุงดี
ดูแลเพิ่นดี
เออดูแลดีบำรุงดีเนาะห้อยเนาะ
แม่นครับ
อยู่ได้ได้หลายลูกนะครับ
หลายลูก
เออ
นี่
นี่ ผสมให้ไอ้เพิ่นเพิ่นผสมให้แล้วแล้วก็ท้องแล้วเนาะครับ
รับประกันท้องเจ็ดเดือน
รับประกันท้องเจ็ดเดือนตรวจแล้วเรียบร้อย
แม่นพัทิว่าเอาไปตรวจแล้วฮ้อย
กัน
เจ้าคือว่ารับประกันเจ็ดเดือน หมอทั้งนี้คือว่าหกเดือนหนึ่งมันสิว่า
อืม
โอ้ย
คือว่าอัน เมื่อวานนี่คือว่ายากอยู่หมอวานนี่กัดมือหมอที่วานนี่
ครับ โอ้ย
ลูกกัดมือหมอเลยติ
หมอก็เออหมอวางจริงไหม
เออโจกเข้าไปกัดมือเลย
เออพะนะหมอว่าไม่ยังนะหมอมันสิกัดมือผมหรือว่า
นั่น กัดมือหมอเลยติกัดมือหมอที่วานนี่ที่เราว่าอยู่นะครับแม่นี่นะครับ
มันเบามวนเนาะมันเบามวน ครับเอา หู้ครับแม่นี่เชื่องเชื่องแล้วก็หู้เด้อ
เอาไล่ใดนะครับให้พี่น้องเบิ่ง
หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ
ครับร้อยสี่สิบสามบวกลบ
แม่น
เนาะครับ เอาผม
เพราะว่าพันสิว่าฮ้อยคันว่าท้องเจ็ดเดือนท้องขึ้นน้อยแท้
อืม
เพิ่นหัวแต่กิน
ว่าได้กินหญ้า
ว่าเพิ่นมาเพิ่นเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนหม่องอยู่เนาะเพิ่นเครียดเครียดอยู่เด้เพิ่นก็เครียดอยู่เพิ่นก็หัวหัวแต่มากินกับหัวแต่สิตึงขึ้น
เป็นบ่องไม้ ครับเปลี่ยนบ่องไม้เป็นหัวที่กินหญ้าที่ห้อย ครับเจ้าของเก่าเพิ่นอาจจะ
แม่น
พวกหญ้าพวกหยังบ่ดีเนาะ
ครับ
อาจสิบ่เต็มที่
บ่เต็มที่ปานใดเพราะบ่มีเวลาดูแลเพิ่นนะ
ครับ ครับเอาให้พี่น้องเบิ่งนมนะครับห้อย
ครับ
ก็สินี่นมเพิ่นนมเพิ่นยังสวยเลยห้อยเนาะนี่
นุ่มสวยๆอยู่
บ่ได้ยุ่งบ่ได้งาน
แม่นแม่นครับนี่เล็บก็สวย
นี่เล็บ
เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ
นะครับเอาเบิ่งเล็บก่อนพี่น้อง
ครับเบิ่งเล็บเด้อ เบิ่งเล็บน่ะเล็บก็สวย เล็บหน้าเล็บหลังแบบเดียวกันเลย
ครับ ให้พี่น้องตัดสินใจนะครับเบิ่งละเอียดละเอียดนี่ครับกำไรเพิ่นเนาะครับกำไร
ครับเอานั่น ครับเนี่ย นี่คือคือคือเอาไปเลี้ยงผู้ที่สิเลี้ยงพัฒนาอีหลีครับเนี่ยคือเล็บกับเล็บเพิ่นงามแล้วเด้กำหลอกกำไรเพื่อว่า
กำไรแข็ง ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นนี่มีครบแล้ว
ครบแล้วนะครับ
นั่น มันบ่ได้ปรุงแต่งหลายหรอก
เพราะว่าอัตลักษณ์เพิ่นมาแล้ว
แม่น เพียงแต่ว่ามักเค็มก็ใส่น้ำปลา
นี่
มักหวานก็ใส่น้ำตาล
โอ้
แค่นั้น
ใส่น้ำอ้อยไป
แม่นคือเพิ่น ควายมันพัฒนาง่ายแล้วคือมันใหญ่
ไงแล้ว
บ่คือซุ่มน้อยๆเด้
ครับ
เราต้องมาซอยผักซอยหอม
อืม
เกี่ยวกระเทียมผัด
อันนี้มันลาบดอกไม้นั่น
บ่อันนี้คือคือเปรียบเทียบคือกับเฮาเฮ็ดกับข้าวนะคือมันเฮ็ดได้ขั้นตอน
โอ้ยจี เปรียบเทียบมันบ่ <laughs> โอ้ ครับก็สิได้
มันใช้เวลาโดนกว่าจะได้กิน
ก็สิได้กินก็สิเลี้ยว
แม่นอันนี้คือว่าปรุงสุกแล้ว
ก็สิแซ่บ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ปรุงสุกแล้ว
เออปรุงสุกแล้ว
มักเค็มก็หยอดน้ำปลามักหวานก็ใส่น้ำตาล
เออบัดนี้ก็อยาก
มักเผ็ดก็ใส่พริกป่น
ก็
แค่นั้น
ตัวต่อไปก็หาพ่อที่มัก
ครับ บอกง่ายๆคือว่าคือก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ครับ ตัวต่อไปก็หาพ่อที่มักเนาะ
แม่นพอต่อไปนี่อยากได้พออะไรเอามาใส่บ่
หาพ่อที่เจ้าของมักอ่า ครับ
ครับ
นี่แหละ
นี่คือว่า ไว้คือมั่นใจได้คือว่าควายหมอเลยเป็นหมันละ
เออ
รับประกันหมันบ่ฮ้อย
ชัดเจนแล้ว เออ
จังสิบ่ได้ว่าอีก
นี่แหละพี่น้อง
ท้องเจ็ดเดือน
เอาให้คนที่ว่าบอกว่ามันมันมาซื้อเอาซะบัดนี้แบบนี้เนาะ
แม่น ผู้ที่อยากเลี้ยงอีหลี
เออ มั่นใจว่านี่ละเออ
ผู้ที่อยากเลี้ยงอยากพัฒนา คือพัฒนาคือว่าเอาลูกตัวนาซะถ้าบ่มักลูกตัวนี้โอ้ยบ่ฮู้จักพอมัน
ครับ เออ
ตัดออกซะครับบ่หั่น
ครับ
ซื้อว่าเป็นของแถมซะอยู่ในท้อง
ครับซื้อเมียแถมลูก
ซื้อแม่แถมลูกซะ
ม่าน
ตัวต่อไปอยากได้พ่อใดเฮาจังเอาไม่บัด
เลือกเอา ครับเลือกเอา
ครับ
เนาะ
เอาจังสั้นดีกว่าสำบายใจ
ครับ พวกอัตลักษณ์เพิ่นก็มาเต็ม
แม่น
นะครับคุณดิตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับ
เนี่ย ตาเพิ่นก็แต้มแก้มจ้ำเด้หน้าคมเด้ดังคมเด้อ่ะเนี่ย
ตาแต้มแก้มจ้ำ ดังคม นี่นี่เอารูปดังให้เพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่นี่นี่โอ้ยโอ้ยมันแม่นบ่ล่ะห้อย
เนี่ย นี่บาดมือข่อยเด้
อย่าเด้
<laughs> ดังคมครับดังคมอีหลีอีหลีเนี่ยหน้าเขาเพิ่นเปิดดี
เป็นลมเด้อเจ้าน่ะ ครับ
ครับ
นะเขาเพิ่นเปิดสวย เนาะ
ใส่แต่น้ำปลาน้ำตาลพริกป่นเอาผู้ใดมักจางมักเค็ม
ครับ บ้านนี้เพิ่นฮู้พร้อมเด้เนาะเพิ่นฮู้พร้อมนะครับ
หู้ครับหู้นี่ นี่นี่เห็นบ่หู้นั่นน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเนี่ยคือคือคือเพิ่นหู้แบบหู้หู้แบบนิสัย
นั่น ครับ ฮู้โดยนิสัยโดยสายพันธุ์เพิ่น
หู้ แม่นโดยสายพันธุ์เพิ่นคือควายมันพัฒนามาไกลแล้ว
เนาะห้อยเนาะ ครับ ครับนี่เอาองค์คอองค์หยังเพิ่นก็ชัดเจนมีมีครบเบิดนี่
ครับอืม ครบทุกอย่างเลยเบื้องหางหางนี่เพิ่นควายนี่เว้าง่ายๆว่าบ่ทันได้เต็ม
บ่ได้เตรียม
บ่ทันเต็มคือว่า
คือกินหญ้า
ขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงขาดหญ้าเฮาจักหน่อย
แม่น ลองเอาไปเติม ให้เพิ่นแม้เต็มเต็ม
ไปหาหญ้าดีๆดู
บ่ธรรมดา
ไปใส่หัวอาหาร
แม่น
เนาะ
ไปเติมเติมให้เพิ่นบัดนี้
บำรุงเพิ่น บาดนี้เตรียมให้เตรียมแล้วบัดนี้
เต็ม
บ่น้อยบาทบาดนี้
กะอืมกับบ่น้อยบาท
ราคา บ่น้อยบาทอยู่ที่ความพอใจเพิ่นน่ะบาดนี้
แม่น นี่
สิขายบ่ขายเนาะ
แม่น
ตัวต่อไป โอ้พูดแล้วเบิ่งแตะห้อยเบิ่งสูง
มันก็ท่วมหัวเด้คันยกขึ้นนะ
พูดแล้ว อันนี้เจ้าบ่ได้บ่ได้ย้อนบ่นี่
บ่ได้ย่อเด้
นี่
จะแม่นแล้วเจ้าผู้น้อยเพิ่นว่า
ติ อีพอแล้วว่าเฮ้ยผู้น้อยมันพอแม่นว่าติ
ก็ย้อนคุยตัวใหญ่เนาะตัวจริงคุยน้อยนึงเพิ่นว่าอื
เออ อุ้ยช่วยจับค่อยผู้น้อยนึงติ
ม เนี่ย
เราว่า นี่ นี่เอาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องมุมไกลเบิ่งว่านี่นี่ครับความยาวความหยังของเพิ่นเนาะความใหญ่ความยาวเพิ่น
จุงบานนี่จุง
แต่ว่าเพิ่นก็อ้างโอเคอยู่เนาะครับ
จุง
นี่เพิ่นย่างของเพิ่นเอา เชื่องๆเนาะห้อยเนาะ
เชื่องครับเชื่องเชื่องอีหลี
เออ ควายใหญ่ๆเชื่องๆนี่ก็โอ้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยง
กินหญ้า บ่บ่ได้เลือกหญ้ากินเด้
ครับ
แม่นเพียงแต่ว่าหม่องเพิ่นอยู่แต่เก่าอ่ะเพิ่นอาจสิ แฮงเพิ่นบ่ถึงเนาะ
แม่นๆครับ
แฮงเพิ่นบ่ถึงเพิ่นหาหญ้าหาหยังให้กินบ่
ผู้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอาจจะเลี้ยงเนาะ
แม่นบ่อิ่มเด้ก็มันเลยตกน้ำเลี้ยงซื่อ
ครับ ครับผู้เฒ่าอาจจะเลี้ยงอาจจะการดูแลอันเลี้ยงหญ้าเลี้ยงหยังอาจจะบ่ดีเนาะครับการเอาใจใส่จังซี่เนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วบัดนี้เขาเอามาฮอดเมือนก็คือว่าเริ่มกินหญ้าเลย
เริ่มกินหญ้า
เหล้าใส่หญ้าเหล้า
เนี่ย
เหล้าเหล้าเลย
นี่หัวก็กินหญ้า เนี่ยเพิ่งจะกินหญ้าหัวก็กินหญ้ามือเดียวเด้
ครับ
คือถือว่าเปลี่ยน ตั้งตาอยู่
สูงสูงสูงเหลี่ยมขึ้นเนาะ
เรียมขึ้นครับเนี่ย
เหลี่ยมขึ้นเนาะครับขนาดว่าไม้เข้าเดียวเหลี่ยมขึ้นเลยนะครับ นี่หน้าตาเบิ่งเขาเพิ่นเนาะครับ พูดละฟ้าก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าก็เริ่มฟ้าก็เริ่มห้องมาถ่าแล้ว
เอา
โอ้เอาหน้าตาเอาราคาได้ไหมโอ้ย
บอกคะแนนเพื่อนแน่
โอ้ยเนาะราคาได้ไหม
คะแนน
ครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
แปดหมื่นเจ็ดพัน
แปดหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
คือเก่านั่นล่ะ
ต่อได้คือเก่า
คือเก่า
มักกับโทรถามโทรต่อครับ
ครับ
โมเมนว่าเปิดแล้วโอ้ย เปิดหลายเห็นเนาะ อืม
ห้องไว้ซื้อดอก
เราได้คือเก่าครับ
รถได้คือเก่าว่าแต่มักน้ำ
ทั้งเทียผมไปส่งเชียงใหม่หุ่นเฮ็ดจังได๋คันผมบ่เปิดจังซั่นเนาะ
หามักน้ำกัน
แม่นบ่ แม่นอันนี้อันนี้เว้าซื่อๆเว้าซื่อๆแบบเว้าซื่อๆให้เข้าใจเลยแม่นบ่ล่ะเปิดเพื่อค่ารถค่าลา
ครับ ครับ เปิดเพื่อครุคาราค่าเดินทางเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นค่าเดินทางบางเที่ยมันก็หลาย
ครับ
ไปส่งพิจิตรจังซั่นก็ค่ารถเป็นหมื่น
ครับ
ครับ
บวกลบคูณหารก็บ่ได้ได้ดอกเนาะ
บ่บวกลบคูณหารแล้วมันก็บ่บ่เท่าใดครับ
อืม เพราะว่าเราก็ต้องบวกกับค่ารถ
แม่นถือว่า
นะครับค่าน้ำมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะครับ
ครับว่าน้ำมันก็แพงเพิ่นก็เพิ่มค่านั่นขึ้นไปขนส่งขึ้นนะนะ
ครับ ขนส่งค่าขนส่งค่าหยังเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ แม่น
ก็เพื่อค่าขนส่งเลยพี่น้อง
ว่าราคานี่รวมส่ง
เพราะว่าล้อมส่งเรียบร้อย
ราคารวมส่ง
ทั่วประเทศ
บ่บ่ไปภาคใต้
บ่ไปภาคใต้ติจะเป็นสามจังหวัดบ่
ครับ อือ
บ่ลองไปเบิ่งได้เจ้า
บ่บ่บ่
หานม่วน
เอาบ่เอาละ
ติบ่อยากได้เมียอิสลามบ่เจ้า
คือคือเคยไปอยู่คือถามข่อยอยู่ดิ
จักแล้วหาเจ้าอยากได้เมียทั้งพูนซั่นดอก
คือได้ยินข่าวว่าไปอยู่หลายปีอยู่
ก็อยู่ไปรีไปซั่นละ
<laughs> เอ้า
<laughs> เพราะมันรอด
หูอีดีอะหูอีดี
ฮู้ๆครับแม่นี่ฮู้เพิ่น
รับประกันความหู
เพิ่นอยู่นิ่งๆเพิ่นอยู่นะครับยืนสวย
เอา
แต่ว่านี่ล่ะความยืนของสวยเพิ่นเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นยืนงามน้องห้อยเนาะเพิ่นยืนนิ่งนะครับ นี่ล่ะแม่นี่เนาะครับเอาไปใส่หญ้าจักหน่อยพี่น้องครับเอาไปบำรุงหัวอาหารจักหน่อยนะครับ เพิ่นก็สิเต็มนะครับเพิ่นสิเต็มสิอ้วนสิพีได้บัดต่อไป จือลือ ไปใส่ฟาร์มไฟไฟคอกงามๆไว้นะครับ เอาแม่ต่อไปเดี๋ยวห้อย คอยหาลายเดียมๆงามๆกันห้อยเอา แม่ต่อไป
แม่ต่อไป
ก็สวยคือกันบ่แพ้กันเนาะห้อย
บ่แพ้กัน
ความใหญ่บ่แพ้กันคือกัน
แพ้ได้ความสูง
บ่แพ้ความสูงติแต่ว่าความหนาความบึกเพิ่น
ครับ แม่นบ่แพ้กัน
เนาะครับแม่นี่เนาะครับสูงเลยห้อยแม่นี่
ร้อยสามสิบหกบวกลบ
แม่ ร้อยสามสิบหกบวกลบ
แม่น
แม่นี่เนาะครับเนาะร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับแม่ที่สองเนาะครับ
แม่ที่สอง
เอ้าเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนพี่น้องครับ
หน้ามึงตา
หน้าตานะครับ
หูคือเก่า
หลับตาคือเก่ามุมๆสิว่าจังไหนดีมุมๆ
มึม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 
<laughs> เอ้าหลับตาคือเก่า
เอาเป็นว่าหูซะ
ตาแต้ม
โอ้ยหมุนหยาอย่างมานี่เจ้าก็เสียดในข่อยเนาะ
จักแล้วบ่นี่ข่อยบ่ได้ลงน้ำมัน
ลงอยู่ลงตั้งเมื่อเช้านี่
เออ ลงอยู่เมื่อเช้า
เจ้าก็มาผิดเวลาเนาะคือจะงานยามใดก็มา
เออ เอาพาเมียไปหาหมอมื้อนี้เออเอาเอา
เอาเอาให้อภัย ให้อภัยบ่เห็นประโยชน์
เออพาลูกพาลูกไปหาหมอเอาใจลูกจักหน่อย
<laughs> เอา
เอา ตาเต็มแย้มจ้ำคือเก่าเนาะห้อยเนาะอัตลักษณ์เพิ่นมาคือเก่า
ตาเตรียมอยู่ แก้มก็จำอยู่แต่ว่ามันบ่หลาย
บ่หลายปานใด
ครับเอาเบื้องคิงเพิ่นเอา
เพิ่นไปติดสายอันบ่ห้อยก็เป็นซุ้มดำๆแบบคือยังติดมูลาบ่เนาะติด
ที่มุลาติบ่บ่บ่แม่นครับ
ติดมูลาบ่ บ่แม่นติ
แม่นเพียงแต่ว่าเขาเพิ่นเป็นทรงนี้ซื่อ
ติเอาไว้มันติดมูลาบ่
เพิ่นเขาอิหยังอะเขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาท
ครับ
เนาะครับ
ไปเขาหยังเกาะเพิ่นว่า
ไปเขาแก้ว
ไปเขาแก้ว
แม่นแม่นไปเขาแก้วนี่นี่นี่
อืม เออสองขางดิ
ดิหินอ้ายสายเพิ่นว่าอยู่
แม่น
ช่องอ้ายนั่นเพิ่นว่าอยู่
เออ
เพิ่นว่าไปเขาแก้วไปยืมยืมยืมเป็นความรู้นะครับยืม
ยืมยืมเพิ่นเด้อครับยืมยืมในเด้อ ครับถือว่าเป็นความรู้ซะ
โอ้แม่นแม่นนี่ห้อยเลยชัดเจนเลยไปเขาแก้วเขาว่า
ขอยืมในเด้อครับ อืม ไปเขาแก้ว
นะครับ อืมเป็นความรู้ก็ให้บอกกันไปเนาะครับ
อืม
ผู้ใดผู้ใดก็บอกก็บอกก็ไปเอาข้อมูลเพิ่นไหม <laughs>
ครับ โอ้ ลำคิงดีครับ เนี่ยกินเก่งบ่ได้เรียกหญ้าเพื่อน
แม่นี่
แม่น
กับแม่นตัวเบิ่งทรงเพิ่นเนี่ย
เล็บสวย
เล็บเอ้าเบิ่งเล็บเนาะห้อย เพิ่นสิว่า
เล็บสวยหางยาว
เบิ่งบ่ละเอียดเอาให้เบิ่งคักๆคักๆก่อนนะเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บกำลงกำไรก็มีมาเนาะครับ
ครับแม่นเล็บสวย บ่ขี้เด้อ แม่น ครับอืม โอ้คิงดีครับ
เดี๋ยวม่งๆตัวเพิ่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
ความใหญ่เนาะครับ
ยาว
ใหญ่ยาวเนาะห้อยเนาะ
ยาวแล้วก็เนื้อหนังดี บ่ได้ย่องเด้ครับบ่ได้ย่องอีหลี
บ่ได้ย่องอีกแล้ว
บ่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 ค่อยย่องของเจ้าของดอก
บ่ค่อยย่องบ่ค่อยย่องให้เบิ่งเอา
เบิ่งเอา
กะเบิ่งเอาแต่ว่ากับก็ถือว่า
เบิ่งบักพร้าว
ก็ว่าตัวเธอก็บ่ธรรมดากัน
บ่ธรรมดาคือกันเบิ่งบักพร้าวเพิ่น
ครับ นี่มะพร้าวใหญ่
เพิ่นสิเป็นควายอ่างๆเลือกๆอ่างๆเลือกๆยาวๆมีลูกมาแล้วสองตัว
สายอ่างสายเลือกเนาะห้อยเนาะ เอ้ามีลูกกี่ตัวห้อยประมาณนี้ ประมาณสองตัวเนาะ
ครับ
ประมาณสองตัวตอนนี้เป็นจังไดท้องเพิ่น
ท้องว่าง
ท้องว่าง นะครับ
สาวเบิ่งวานนี่รังไข่ย่างกลมเลย
ใกล้จะขึ้นจิ
กำลังสิขึ้น
ใกล้จะขึ้นแล้ว
รังไข่กลมสวยเลย
ใกล้จะขึ้นแล้วเนาะ
แม่น
ประมาณอาทิตย์ได้บ่ห้อยประมาณเดประมาณ
ประมาณนี้ครับอยู่ว่างนี่ล่ะ
มันอาทิตย์เนาะ
อยู่ว่างนี่ล่ะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่น หรือว่าถ้าบ่มั่นใจว่าสิจับสัตว์บ่ได้นะ
อ่า
สมมติว่าซื้อแล้ว
ครับ
ฝากไว้นี่ก็ได้
ฝากไว้นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจับให้ผสมให้
ผสมก่อนก็ได้
ค่าใช้จ่ายค่อยเว้ากัน
ครับผสมให้ก็ได้
ครับฝากไว้นี่ก่อนก็ได้ถ้าซื้อ
นะครับ ครับ
ฝากให้ว่าผสมแล้วยังส่งนะแต่ว่าบ่ได้รับประกันจนฮอดมือติดเด้
ครับ
คือว่าจับสัตว์ให้
ผสมให้ก่อน จับสัตว์ให้
จับสัตว์ให้เราผสมให้
ผสมให้ ครับ
แล้วก็ส่ง
หาเพิ่นว่าโอ้บ่เก่งเรื่องกับสัตว์ห้อยจับให้แน่เนาะ
ครับ แม่นว่า ว่าค่าใช้จ่ายค่อยค่อยเว้ากัน
ครับ
ครับ
จับสัตว์ให้พ่อแน่จังซี่เนาะ
อืมเพราะว่าพอจับสัตว์บ่เป็นเอาจั่งซี้ซะ
ครับ
เอาไว้เอาไว้นำเจ้าก่อน
ครับ
ให้เจ้าผสมให้ก่อน
อ่า
จะเอามาส่ง
ครับผสมให้ก่อนยังมาส่งพอจังซี่ก็ได้
ครับ แม่น
คือกัน
มัน อืมเพราะว่า นั่นละ
แล้วแต่พี่น้อง
โอ้ยาวดี
แล้วแต่พี่น้องสะดวก เนาะ
แม่นแม่น
แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องนะครับบ่เป็นหยัง
ครับ ว่าแต่
อ่า
จองไว้
ครับเว้ากันได้
จองไว้
จองไว้ก็ได้
ครับ
ครับ
บ่ได้บอกยากพอแปร
แล้วแต่ความแล้วแต่ความสบายของพี่เพิ่งบ้องนะครับเนาะความพี่ของน้องนะครับ
ครับ แม่นแม่นโอ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ยาวยาว
พี่น้องสบายแบบใดก็บอก
ครับ
นะครับก็บอกกับห้อยเพิ่นรวดนะครับ หรือว่าโอ้ฝากไว้ก่อนห้อยผสมไปก่อนนี่ก็ได้เนาะครับ
ครับ ฝากผสมให้ก่อนแน่
เพราะกับมีไอ้ซ้ายเพิ่นกับมีฝากคือกันเนาะ
มือแม่นมือผสมผสมแล้วแล้วจะเอามาส่งซะเพราะว่าผมเฮ็ดบ่เป็นผมจับสัตว์บ่เป็น
ครับครับ
จังซี่นะ
เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ครับ
นะครับเมียนี่เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ เล็บแข้งเล็บขาเพิ่นเอาราคาได้ห้อยปะนี่เจ้าบอกราคาไปโดน
เอาลืม
เอา บอกราคา
ราคา
เจ้าบ่ขายบ่
ขาย
ตีบอกราคานี่
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
คือเก่าแล้วล่ะ
คือเก่า
ต่อคือเก่า
ต่อได้
ต่อบ่
ต่อบ่ได้บ่ต้องซื้อ
ต่อบ่ได้จะซื้อ บ่ต้องซื้อคือเก่า
แม่น
นะครับ
ต่อบ่ได้บ่ต้องซื้อ
พุ่น
อืม
เพิ่นก็ฮู้กันเนาะเนาะ
ฮู้คือกัน
นิ่งคือกัน
ฮู้นิ่งคือกัน
บ่สัตว์บ่ซน
บ่บ่ครับคือคือควายนี่จับเบิ่งเบิดแล้วอู้เบิ่ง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 เจ้าเบิ่งแน่
อีพอเราว่า บ่สัตว์บ่ซน เบิ่งให้เจ้าโอ้เอาเอาเอานี่ครับเอา
ครับ
พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
ร้อยสี่สิบสามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามแม่นี่
ครับอืม
นี่หันมาแล้วหันหน้ามาแล้ว
เมียน เข้าใจง่ายคือว่าร้อย สี่สิบสามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับ
คือประมาณละประมาณร้อยสี่สิบสาม
ประมาณนะครับ นะครับ
แต่วัดแล้วล่ะ
วัดแล้ว
ครับพื้นอาจจะมาตรฐาน
นี่เด้อพื้นกับลุมๆบอๆจังซี่ละลุมก็ตามกระเยื้อมนี่ละ
ครับ แมน ครับ อืม
<laughs> อันอันพื้นดินก็ตามกระเยื้อม
แมน
นะบ่แม่นพื้นปูนนะครับอาจจะบ่
หน้าเขาเปิด
บ่บ่บ่นั่นปานใดนะครับ
หน้าเขาสวยดังคม ดังคม
ดังเพิ่นคม
หนังเพิ่นคมครับ
ดังเพิ่น ดังเพิ่นดีดังเพิ่นคมนะครับ
ดังคม
โอ้ท่านี่งามห้อยเอ้ย เออ แม่นั่นไปแล้วเนาะห้อยเมื่อวันเนาะ
แม่นครับไปทั้งสองแล้ว
ไปไปแล้ว
ขอบคุณเพิ่น
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
คลิปคลิปของเมื่อวานเนาะ
ครับ
มาหันก็โทรมาอยู่เพิ่นมาปิดไปหน้าคอกเมื่อกี้นี่
ครับ โอ
ครับ
้
เพิ่นเคยเอาไปแล้วตัวนึง
ครับ มันเอาไปอีกแล้ว
เพิ่นเอามาเป็นเอาไปเป็นหมู่กัน
ครับ
ครับ
จะได้เป็นหมู่กันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เขาจังสิบ่เหงา
ครับ
ก็คือคนนี่แหละเนาะ
อีพอนี่ละใกล้ๆนี่น้องโมน้อย
อืมมันเอาไปแล้วนะครับเป็นปีให้แล้วนะครับ
อีพอกับพี่สาว พี่สาวกับแฟนเพิ่น
ครับ
พี่ปุ๋ยซื้อเพิ่น
ครับ
ครับ
ก็ปิดไปหนาคอกแล้ว
ครับ
นะครับปิดไปแล้วนะครับ
ขอบคุณเพิ่นคือเก่าละ
ครับ
เพิ่นมาพ่อตอนผสมพอดี
อืมผสมไปพร้อม
คือ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมานะคือว่าผสมพอดีเพิ่นมาพ่อพอดี
ครับ ครับก็เลยเอาไปเลย
ครับ เอาไปเลยก็ได้ใส่ปังแปดริ้วให้เพิ่น
ครับ โอ้เพิ่นมักปังแปดริ้วติอีอีพอเพิ่นมักปังแปดริ้วเนาะ
ครับ แม่น
แล้วแต่คนมักนะครับ กลับไปรอรุ่นเบิ้งนะครับ
รอลุ้นเบิ่ง
ครับ โอ้ยำกรอบๆที่ห้อย โอ้ลายนี้ ลายนี้งามห้อยลายนี้งาม
เอา
นะครับพี่น้องเบิ้ง
จากนาทีแล้ว
นะครับ
มันสิโดน
สิบหกนาที
เอา
ไอ้ใครว่าโดนเนี้ยไหมไหมไหม
เพิ่นก็ โอ้ยเอาละมันก็สมมาพาคนนั่นล่ะฝนสิตกพุ่นพี่น้องเจ้ามาแล้ว
ไหมไหมเด้ พุ่นที
เอา
ว่าแต่ข่อยไม้จำได้
มือรุ่นจังเว้าไหม
บ่แดดกับฝน
มือรุ่นจังเว้าไหม
เอาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
คือกะปิดไปเมื่อวานเนี่ยคลิปเมื่อวาน
ครับ
ครับอีนางงามใหญ่ๆนี่ก็สิไปส่งจักหน่อย
ในคอก
เมียน
นี่เนาะนางงามเมื่อวานนี่เนาะก็จะไปส่งจากหน่อยนะครับเพราะ
เมื่อวาน ครับแล้วก็เหลืออีกแม่หนึ่งอยู่ท้องสิบเดือน
มันในหลง
อีกสองอาทิตย์ออกหมอว่า
อีกสองอาทิตย์นั่นนี่แม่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 นี่อีกสองอาทิตย์ออก
ครับ นั่น แม่น
แต่ว่าท่านได้หลงท่านได้พร้อม
ท่านในลุง
ให้เขา
ให้เพื่อนพักผ่อนจักหน่อยก่อน
ให้เพิ่นพักผ่อนจังหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าให้เขาพักผ่อนก่อน
ครับ หรือว่าอยาก <laughs> หรือว่าสิอยากเบิ่งก็มาเบิ่งหน้าคอกวิดีโอคอลก็ได้
กะ วิดีโอคอล วิดีโอคอลก็ได้
ครับ
หรือว่ามาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ก็ได้ก็ดีคือเก่า
เอา แม่น เอา
เอาคนปิดเขาจะคอยอยู่ท้ายมุมปิดแบบหน้าคอกเจ้านี่แหละให้เจ้ายืนเออ
ตี เอาขอยืนจังซี่กันเอา
ครับ
เออ <laughs> เอานี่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 เอา
นี่เอาไปถืองามๆ
เอาสำหรับคลิปนี้
โอ้หน้าเจ้าก็ดำเถอะ
ไว้มันก็คนเฮ็ดเวียกเนาะ
จี
มันก็บ่ขาวคือ
คนออฟฟิศติคือยังในออฟฟิศบ่
ผู้เพิ่นลา เออ
เออต้องไปต้องติดแอร์ได้เจ้าข่อยบ้านนี่
อืม
จึงจะได้ขาว
เออครับเออครับ
เออเอาสำนีน้อยเนาะ
หาซ้ำนี่ก่อน
สำนีเว้ารายได้ห้างก็ยังรำคาญ
เว้าหลายมันสิโดน
ติ
อืม
เมียข่อยก็จะทานแล้ว
คุ้มค่าแล้วละไหมไหม
ติ
ครับ
โอ้สิบแปดนาที
เอาแถมเสียคือเก่า
แถมเสียคือเก่าแม่นี่ หรือสู้เมีย
สู้แม่
สู้เมีย
ครับแต่ถ้าเบิดเดาก็บ่ได้แถม
ครับ เบิดแล้วก็ที่ทำให้หายอยู่
เฮ็ดให้ไม่ไอคือเก่า
เสียไม่หายคือเก่านะครับที่ให้พี่น้องนี่ละเสีย
ครับ ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่ามันเป็นจังไดมันงามหรือว่างามโก้หรือว่าโก้
นี่เสีย เสียนี่เนาะ
แม่นเอา
นี่นะเสียนี่นะครับเอาสำนีนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ